คุณสัตคุณและคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นไปบนภูอ้อมหรือว่าภูเขาวงในพื้นที่ตำบลสายนาวังอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งวันนี้ผมมีนัดกับชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปหาปูคายหรือว่าปูภูเขานะครับ ซึ่งช่วงนี้เองนะครับก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก และชาวบ้านนะครับก็นิยมไปหาเพื่อนำมาทำเป็นอาหารครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับ เช้านี้พี่สมพรชาวบ้านจอมศรีตำบลสายนาวังอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์อาสานำทางพาขึ้นภูเขาวงที่ทอดยาวจากเทือกเขาภูพานครับ ซึ่งภูเขาลูกนี้เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชาวบ้าน และอนุรักษ์ให้เป็นป่าชุมชนครับ เห็นบอกว่านี่เป็นจุดแรกที่ถ้าชาวบ้านขึ้นมาก็ต้องมาพักที่นี่ใช่ไหมครับ
แม่นแม่น
อันนี้ครึ่งทางหรือยังครับเนี่ย
ยังอยู่ตีนเขาอยู่
แต่ว่าเห็นบอกว่าช่วง บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ที่ชาวบ้านนิยมมาหาของป่าใช่ไหมครับ
แม่นหาหน่อไม้หวกหน่อไม้หยังนั่นแหล้ว น่ะป่าหน่อไม้ทั้งเบิดเด้นี่หน่อไม้หวก หลังเฮาหนัง
แต่ว่าถ้าจะหาปูก็ต้องขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก
อีกไกลไหมฮะ
ไกล ประมาณโล2 โลละ
งั้นเดี๋ยวเราก็เดินต่อนะครับ ระหว่างทางพี่สมพรเล่าให้ฟังว่าภูเขาลูกนี้ไม่เพียงแค่เป็นแหล่งอาหารของคนเท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็จะต้อนวัวควายขึ้นไปเลี้ยงข้างบน เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์ครับ หลังจากที่เราเดินมาไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงยอดภูครับ จากนั้นก็เดินต่อไปยังจุดที่นัดกับลุงรุ้งและลุงอินที่ออกมาจับปูคายรอตั้งแต่ช่วงกลางคืนครับ อันนี้ใกล้ถึงหรือยังครับเนี่ย
ฮอดแล้วเพิ่นเด้เพิ่น สองคนเพิ่นอันนี้นะ
โอ้ คุณลุงสองคนนี้มา พักนอนที่นี่เลยใช่ไหมครับ
โอ้ตาอินกับตาลุง
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณ ที่ชาวบ้านเรียกว่าภูอ่างแหนนะครับ ซึ่งคุณลุงลุงกับคุณลุงอินนะครับ มารอตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ซึ่งเราขึ้นมาก็ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ซึ่งลุงสองคนเองก็จะพา หุงข้าวนะครับ แบบวิถีของชาวบ้านเองนะครับ เวลาขึ้นมาป่านะครับ ด้วยการใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับ หลังจากหุงข้าวเรียบร้อยแล้ว ลุงทั้งสองก็พาผมเดินไปหาปูที่หลบอยู่ตามซอกหินครับ คุณลุงบอกว่าช่วงนี้มีน้ำน้อยเหมาะสำหรับการออกมาจับปูพอดีครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเรามาหาปูนี่เรา จะมากันช่วงเดือนไหนครับ
ส่วนมากก็ แต่ ตั้งแต่ ปกติก็เดือน9เดือน10นี่เราเดือน10เนี่ย มิถุนาตุลานี่แหละเขาจะหาเพราะน้ำฝนมันกำลังน้ำมันไม่มากแล้ว แต่ว่าไงน้ำมันน้อยแล้วก็เขาก็เริ่มมาหาช่วงน้ำมันไหลมันก็ มันหายากนะ
ปูคายครับ ซึ่งก็ คล้ายๆกับปูผาของทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีขนแล้วก็กล้ามนี่แข็งแรงมากนะครับ ซึ่งก็ หน้าน้ำหลากแบบนี้เขาก็จะ โตแล้วก็มีจำนวนมากนะครับ ซึ่งชาวบ้านที่นี่บอกว่านิยมมาหาแล้วก็เวลาเปิดหินออกแล้วนะครับ ก็จะ เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เขามีที่อยู่นะครับ เพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านที่นี่อาศัยหากินร่วมกันนะครับ ปูคายที่จับมาได้ก็จะนำมาทำกินแบบง่ายๆครับ คือนำมาต้มกับบ้องไม้ไผ่ และบางส่วนก็นำไปเผาครับ
ตอนแรกเราเอามาก็ล้างมันสะอาด แต่ว่าไงล้างมันสะอาดคักแล้วก็บัดนี้เฮาก็
เผาก็ได้ต้มก็ได้
ตอนเฮาอยู่ภูนี่ อยู่ตัวเขาแล้วเฮาละ หลามใช่ว่าไงต้มกับเผานั่นแหละ
แล้วเครื่องปรุงนี่ต้องใส่อะไรบ้างครับ
มีเกลืออย่างเดียว
ใส่เกลืออย่างเดียว
แล้วเอามาจิ้มกับแจ่วนะ
อันนี้เราต้มมากิน กับน้ำพริกเหรอฮะ
ครับเห็ดน้ำพริกกินก็ได้ป่นกินก็ได้
อันนี้ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
ครับง่ายๆเลย
ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นิยมกินปูคายครับ เพราะว่าตัวใหญ่เนื้อแน่นและมีมันปูมาก หากใครขึ้นมาจับปูคายแล้วก็มักจะนำไปแบ่งปันคนในชุมชนครับ
กินนี่มัน คือว่าแล้วมันมันเนาะปูนี่มันมันเนื้อมันหลายนะกินแล้วมันก็หอมก็เดียว มันแซ่บแล้วก็มันอยู่ภูนี่คือว่าแถวนี้มัน ไม่ได้ยาหายา ส่วนมากบางคนก็ตำกลับบ้านก็ตำ กินดิบเลยก็ได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับปูคายนะครับหรือว่าปูภูเขาที่เราหามาได้นะครับส่วนหนึ่งก็นำมาต้มกับเกลือนะครับอีกส่วนหนึ่งก็นำไปเผาครับ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้นะครับปูคายเนี่ยจะมีมันปูเยอะนะครับแล้วก็อร่อยครับเพราะว่าหลังจากนี้ปูคายก็จะไป ขุดรูนะครับตามพื้นดินในภูเขาอยู่นะครับแล้วก็รอให้หน้าฝนมาอีกครั้งนะครับถึงจะได้กินนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ หายากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเมนูที่นิยมรับประทานของที่นี่ครับ